ไหม
อืม
วันนี้นะครับพาสกายมาทานไก่ KFC นะครับ ที่ ท็อปพะเยานะครับ รอระหว่างนี้ก็รอไก่ ครับ ชุดนี้เลย นักเก็ต315 บาท นะครับ <laughs> เดี๋ยวเรารอไก่แป๊บนึงครับ เลยจะอ่ะกินไก่แล้ว อันนี้ได้ไก่มาแล้วนะครับผม
ทำไมไก่มันน้อยอย่าง
ลองกินดู
อืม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 
อร่อยไหม
อืม
อร่อยไหม
อืม
อ่ะ กินเลย มา กินอะไรลูกเลือกเอาอันไหนอยากเอาอันไหน
ชิ้นใหญ่ จะเอาต้อง
มีเฟรนช์ฟรายด้วยนะเอาเฟรนช์ฟรายแล้ว
จะเอาต้อง
นี่ครับได้กล่องใหญ่เลยนะครับนี่ โอ้โห เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาจะกินไก่กันเลยนะครับ
ดูเหมือนจะไก่ โอ้ย เธอไม่ชอบกินเป็นไฟ
นี่ อัน
ไฟ
นี้ของผมนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามากินไก่ด้วยกันนะครับผม ลูกกินเลย
อัน ถ้าไม่หันหน้า
ชุดนี้ก็อยู่ที่315 บาทนะครับ
ถ้าหันให้ไหนหันไม่ได้มันแข็ง
ให้แม่จัดการไป ช่วยลูกหน่อย
ลัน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 
อันนี้กระดาษ
สกายสกายไม่อยากเอาน้ำจิ้ม
อร่อยมากเลย สุดยอดเลยอ่ะลูก อร่อยไหม ทำหน้าฟินสิ
ใช้ได้เลย
ทำหน้าฟิน อร่อยไหม
อืม
<laughs> นี่ครับไก่ KFC ที่ท็อปพะเยานะครับผม ชุดนี้ก็350 บาทนะครับ ไก่เยอะมากนะครับเราก็เอามาเป็นกล่องเลย <laughs> นี่นะครับผม ทานด้วยกันเลยนะครับ โอ้จะมีอะไรบ้าง กินเยอะๆนะ จิ้มซอสเลยลูก จิ้มซอสอย่างงี้โอ้นี่ครับ เราก็จิ้มซอสเลยนะครับแล้วก็เราก็จะกินเลยนะครับ อร่อยไหม
ก็ยังชั่ว ต่อดีกว่า เอาไปคำบี้ อ่ะ ไอเยอะนะไก่ ไก่อยู่ตรงนี้
สกายอยากกินมานานแล้วนะครับแต่ไม่มีโอกาสได้มานะครับวันนี้เลยพามากินไก่เลย ครับผม ท็อปพะเยานะครับ
ได้แล้ว
โอ้นี่ครับเดี๋ยวเราจะเอาไก่วิงแซบมาสักอัน นี่ครับเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดเลย นะ จิ้มซอสนะครับ
ไม่ได้เลย
นี่ครับผม ยอดเลยนะครับอันนี้ไก่วิงแซบนะครับ โลก <laughs> อร่อยไหมครับ
อีกไม่ให้มันเป็นชิ้น
อร่อยไหม สกาย ไหนทำหน้าฟินทำไง กินน้ำหน่อยนะเนี่ย เดี๋ยวจะกินน้ำด้วยนะครับ
ทำไมข้าไม่มีน้ำ
มี2แก้ว ชุดนี้ได้น้ำ2แก้วนะครับ นี่เลย น้ำ2แก้ว นะครับชุด315 บาทนะครับ โอ้นี่แหละครับผม ยอดเลยนะครับอร่อยมาก อร่อยมากเลยเนาะลุงเนาะ จาก KFC นะครับผม โอ้ดูแม่นั่งกินไม่คุยกับใครเลยนะครับเนี่ย ดูแม่นั่งกินไม่คุยกับใครเลย
เวลากินห้ามพูด
<laughs> ยังเหลืออีกเยอะนะครับ
ไม่ติด เดี๋ยว หนาวจะติดคอ
พูดว่าเจ็บคอ
นี่นะครับเพื่อนโอ้โห สุดยอดเลยนะครับ
ก็เลย
อยู่ที่ท็อปพะเยานะครับผมไก่ KFC ครับ
ไม่เลย
<laughs> อร่อยไหม
ไม่
เริ่มไม่อร่อย
ไม่อร่อยเลยเหรอ
กินแล้วอ้วน
สกายไม่ได้กินตั้งนานแล้วนะครับผมนานๆจะมากินทีนึงนะครับ บ้านอยู่ไกลนะครับผม โอเคบ๊ายบายเพื่อนกัน บ๊ายบายเพื่อน บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เอาใหม่สิ
กินซะแหละ
วันนี้ขอลาไปก่อนเนาะ พูดใหม่สิ
พ่ออยากกินสอนด้วย
อร่อยมากเลยนะครับ อร่อยไหมครับสกายอร่อยมากเลยเนาะวันนี้ อิ่มเลยเนาะ ไปไหน